ใครเก็บไว้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะอาจารย์
ใช่
อ่าเราอย่าอย่าประมาทนะฮะ อีเมล password อีเมล อย่าปล่อยไว้ให้คนอื่น จดไว้ครับอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากน่ากลัวมากด้วย ทีนี้ทีนี้
ตอนแล้วอยู่บ้านก็สวยสวยหมดเลย
เดี๋ยวผมจะให้ท่านสมัคร อีเมลใหม่เพื่อใช้กับ
ปกติไม่จด ไปล้างเครื่องใส่เครื่องให้จดจดจด
บัญชีของ Microsoft นี้เป็นแอปที่ใช้สำหรับการสร้างภาพ
เฮ้ย
อยากอยากสร้างภาพอะไรก็ได้ นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับงานโฆษณาถ่ายรูปไม่สวยไม่เป็นไร นะครับเราสามารถสร้างภาพเอาไว้ใช้งานได้ ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะได้ใช้ ในขณะเดียวกันหลายท่านอาจจะไม่ได้ใช้ นะครับก็ต้องก็ผ่านกันไปด้วยกันเนาะ
ค่ะอาจารย์
ได้ไม่ได้รู้กัน อ่ะทีนี้ ในหน้าจอของท่านตอนนี้นะไปด้วยกันช้าๆนะครับใจเย็นๆนะครับโอเค ลงชื่ออ่ะ ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Microsoft คืออันบนสุดครับกดปุ่มบนสุดครับ ไม่ต้องจดฮะชาติหนึ่งทำทีเดียวครับ กดปุ่มบนสุดเลยครับ เอาเอางี้ก็ได้ครับกดคำว่าสร้างใหม่ก็ได้ครับมีไหมครับ
อ่ะ
มีคำว่าสร้างใหม่ไหมครับ เออถ้าไม่มีผมให้เปิดประตูแล้วโยนโทรศัพท์ทิ้งไหมฮะแสดงว่าได้โทรศัพท์ปลอมมาแล้ว
อ๋อมีสร้างใหม่ อ่า <laughs> มีค่ะอาจารย์มีค่ะ
ถอยก่อนนะ สร้างใหม่ครับกดที่สร้างใหม่ครับ กดสร้างใหม่ด้วยกันครับ
อ่ะเมื่อกี้กดไอ้โน้นไปตึ๊บเราก็กดสร้างอ๋อ
นี่นะ
กดสร้างใหม่ด้วยกันนะครับ
อ๋อ
แต่พี่จำเมลได้
กดที่คำคำว่าสร้างใหม่มีไหมครับมีคำว่าสร้างใหม่ไหมครับ
มีค่ะอาจารย์
นี่ค่ะ
สร้างใหม่มันจะขึ้นหน้าว่างๆแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ารอครับรอ ถ้าให้กดไปแล้วหน้าตาไม่เหมือนแบบที่บนหน้าจอนี้ให้ยกมือเลยนะครับผมไม่ใช่ นะครับโอเค ทีนี้มีคำว่าสร้างอันหนึ่งไหมครับ สีฟ้าฟ้ามีไหมครับ
มีค่ะอาจารย์
เออคือ เรายังไม่เคยมีบัญชีเลยเราจะสร้างใหม่อันหนึ่งกดที่สร้างอันหนึ่งครับ
สร้างอันหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ เอาบัตรประชาชนขึ้นมาวางครับ
ตายละ
คือจะให้ช่างใช้ชื่อภาษาอังกฤษก็ดูในบัตรประชาชนง่ายสุด
อ๋อ
มีมี Gmail มีมี มี
อ๋อจำได้ ไม่ที่จริงหนูจะกดเมลแต่อาจารย์บอก
รอก่อนครับ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราต้อง
ให้ไปตามอาจารย์
ช่างมันใช้อันนี้ก่อนครับ อ่าใช้อันนี้ครับ
ใส่
รอก่อนครับ
ใส่อีเมล
ได้บัตรประชาชนมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็พิมพ์ชื่อท่านเป็นภาษาอังกฤษลงไป ไม่ต้องครับ เอาชื่ออย่างเดียวครับ ไม่ต้องใส่ Mister Missus อะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่ชื่อท่านนะครับ ตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ก็ได้พิมพ์ไปแล้วช่างหัวมัน
อืม <laughs>
ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ พิมพ์ชื่อเสร็จใช่ไหมครับ เอาเลขสี่ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนนะครับ ใส่เข้าไป สมมติว่าชื่อปุกปุ้ย สี่ห้าหกเจ็ดอย่างเงี้ยเราก็ปุกปุ้ยตามด้วยสี่ห้าหกเจ็ดคือสี่ตัวสุดท้ายครับ ง่ายๆ ไม่ต้องเว้นครับ ติดกันเลยครับ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะอาจารย์
สี่ตัวสุดท้ายครับ ใส่ลงไป
ใส่เมลนะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมแบบนี้
ไม่ต้องใส่ Gmail นะครับ ใครใส่ Gmail ผิดนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องหวังดีใช้ Gmail นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ
อ่า
เออ Gmail มันเป็นของ Google ครับ ไม่ใช่ของ Microsoft ครับ เรากำลังจะสร้างบัญชี
อ๋อ
Microsoft ขึ้นมาใหม่ครับ
อืม ไม่เป็นไร อันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่เคยเรียน อ้าว ไม่เขียนสั้นยังเขียนชื่อนามสกุลด้วยไหมอ่ะ
ไม่ต้องเว้นวรรคอุไรวันกองคง
เต็มเต็มเลยเหรอ
จ้า จะเขียนเต็มเขียนย่อก็ได้นามสกุลจะใช้ไม่ใช้ก็ได้
เออไม่ต้องใช้เยอะยาวไป
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อย่าใช้ Gmail นะครับ ถ้าใช้ Gmail มันจะใช้ที่จริงอ่ะ ผมซื้ออนาคตให้ทุกคนใช้ Gmail ถามว่าได้ไหมได้
ไม่เราใส่ชื่ออื่นก็ได้ใช่ไหม
แต่มันอันอันที่หนึ่งคือสมัครยาก
เดี๋ยวเราลืม
อันที่สองคืออนาคตเนี่ย มันจะมีปัญหากับการบริการของ Microsoft นะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า จากนั้นเติมเครื่องหมายแอดลงไปครับ เครื่องหมายแอดคือที่เป็นหนอนเหมือนตัว A ครับ ใครไม่รู้ยกมือครับเดี๋ยวเขาไปดูให้ครับ
ดับก็ไม่เป็นไรมันเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวทีม staff ช่วย พิมพ์คำว่า at outlook dot com ให้กับ ผู้เข้าร่วม ใครที่พิมพ์ได้พิมพ์เองครับ at outlook dot com
O U T L O O K ค่ะ O U T L O O K O U T L O O K dot C O M
อะไรนะ O U T เอาอะไร
O U T Outlook O U T L O O K
อ๋อ แล้วทำไมมันเป็นสอง
มันได้ไหมคะ add add ก่อน add ก่อน
อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
ทำไมของอาจารย์มันเป็นสองช่อง
เอา
รอรอตรงนั้นแหละครับรอ
เอาเอาพิมพ์ไม่เป็นไรค่ะพิมพ์ไปเลยค่ะ
ไหนใครยังพิมพ์ไม่ได้มาครับ
ของหนูไม่ไม่ไม่เป็นสองช่องอ่ะ
พิมพ์ไม่ครบแล้วมันจะขึ้นสองช่องเองครับ
อ๋อเราไม่ ดอท คอม สิ ขอบคุณค่ะ
ถ้าพิมพ์ถูกนะฮะมันจะขึ้นมาเป็นสองช่องเองโดยอัตโนมัติ ไหนใครยังไม่ได้ครับ ได้แล้วนะ ถูกถูกนะครับไม่เป็นไรครับ outlook dot com หรือ outlook dot co dot th ครับหรือไม่ก็เป็น hotmail dot com อะไรอย่างนั้นนะครับ ได้ครับก็เป็นของ Microsoft ครับ
ได้ไหมได้ค่ะ
ใครยังไม่ได้ครับใครยังไม่ได้มั้งครับมีไหม ไม่ต้องห่วงว่าจะจำไม่ได้ ไม่ต้องห่วงว่าจะทำไม่เป็นเพราะทำครั้งเดียว
เดี๋ยวพอเครื่องหนูเต็มหนูก็ต้องเลย
ใช้ได้ครับแต่ก็คุณจำ password Hotmail เราได้ครับ นะ
ว่าจะไปซื้อ Oppo น้องโมบอกแม่ทำไมไม่ซื้อซัมซุง
ครับ ครับครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไปเข้าห้องน้ำ
แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพอได้อย่างนี้แล้วกดถัดไปหรือกด next ได้เลยครับ
อ๋อ password เดี๋ยวอาจารย์บอกอย่าเพิ่งใส่นะคะ
อย่าเพิ่งใส่นะครับ มันจะให้เราใส่ password ใช่ไหมครับ
ใช่
password ของทุกคนครับ A ตัวใหญ่ ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ แล้วก็ B ตัวเล็ก
แล้วก็เบอร์โทร
เบอร์มือถือครับ แล้วก็ B ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ตัวใหญ่แล้วก็เบอร์ใหญ่แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ B ตัวเล็กนะคะติดกันนะคะอย่าไปย้อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เบอร์โทรเต็มๆของเราเลยอะค่ะ ศูนย์แปด
ยังใช้ได้
ก่อนที่จะกดอะไรก็แล้วแต่กดรูปลูกตาให้ดูก่อนนะคะ ว่านิ้วเราพิมพ์ถูกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าพิมพ์ไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้นะว่ารหัสของเราหรือว่าบางทีเราเวลาเราใส่เบอร์ไปเราเราใส่ถูกแล้วแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่
อาจารย์ตั้งชื่อของตัวเองอาจารย์ไม่เลือกสี
ที่เองครับ
อ๋อไม่ได้ต้องเอาเนื้อเป็นค่อยๆเพราะว่าจออาจารย์ทำจอใหญ่นะคะ ทำจอใหญ่มากมาก อาจารย์ตัดจอเล็กก่อน เราไม่ตัวหนังสือค่ะมันมองได้แล้ว
เป็นยังไงครับ
ใส่แว่น ให้อาจารย์อาจารย์
โอ้โห
อ๋อใช่ยังมีคนไลฟ์อยู่
ผมรู้แล้วครับ
ของของพี่เราจะมีอยู่ ในไลน์เดียวอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ จดเบอร์โทรศัพท์ให้ผมหน่อยครับ
อ๋อเอาหมายถึงว่า
เบอร์มือถือครับ
ส่ง forward ไปได้เลย มันจะมีตัวชี้ไป ไปที่โปรไฟล์
ศูนย์อะไรครับ
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง เจ็ด สาม เจ็ด
นะคะว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่ารหัสผ่าน
สามอะไรนะครับ
เจ็ดสามหก
เจ็ดสาม ศูนย์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดสามสามเจ็ดสามเจ็ด หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะใส่เบอร์โทรค่ะ ใช่ค่ะใส่เบอร์โทรเลย
ลองดู
ไม่อยู่ในนี้แหละแต่ว่าเมื่อวานตอน เช็คอิน รับมาแล้วก็ ใบขับขี่มอไซค์หายยังไม่ไปไอ้นี่เลย
เมื่อกี้เอาเป็นเอาลุกเลยนะคะ
ใส่ A ตัวใหญ่ ใส่ A ตัวใหญ่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามด้วย B ตัวเล็ก เนี่ย
อ๋อน้องสมัครเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่ะ สำหรับคนที่อยากจะไปทำต่อเองที่บ้านหรือไปสอนคนอื่น จะเล่าให้ฟังก่อนฟังนะ
ค่ะ
ชื่อภาษาไทยเนี่ยคำว่าสมพรพรทิพย์ อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สมัครไม่ได้นะครับ เพราะว่าคำว่าพรภาษาอังกฤษมันเป็นคำหยาบคาย เออ
หยาบ
มันจะขึ้นเลยว่าไม่ว่างครับ ไม่เป็นไรผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วฮะ เนาะอันนี้เล่าให้ฟังไปก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองรหัสผ่านต้องมีตัวเล็กภาษาอังกฤษบวกตัวใหญ่แล้วก็บวกตัวเลข ดังนั้นผมถึงให้ท่านใช้ A ตัวใหญ่ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ B ตัวเล็ก ไม่งั้นให้คิดเองวันนี้ตีสองก็คิด password ไม่ได้ เสียเวลา อ้าวพอทำเสร็จแล้ว มันจะให้ใส่วันเดือนปีเกิด กดถัดไปครับใส่ใส่ password เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ
อาจารย์ขามันต้องมีตัวสัญลักษณ์ด้วย
ไม่มีครับไม่จำเป็นครับ
วันเดือน
วันเดือนปีเกิดครับ ให้ใส่เป็นปีคศครับคริสตศักราชครับ กดถัดไปเลยครับ ให้ใส่แค่นั้น
ปอม